โอ้อยู่ปุ่นนี่
กระซอกกระซอก ถุงอะ ถุงกระซอกอะ เห็นติเนอนั่น ติด นั่นไป สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ หลังจากกลับวังเขียวมานะครับ ตอนนี้เรามาลงนาผม พอดีได้เหยื่อหวกมานะครับ ทีมงานไอ้ต่อยมันซื้อมาเลยขอแบ่งกันมา ครั้งแรกมาใส่เขียดมาพอได้ผลนะครับแล้วนี่เขาได้หวกมาจะลองมาพอหมายนี่นะครับ ที่ครั้งแรกเดี๋ยวเคยมาใส่ วันนี้จะมีเขียดเสริมสักน้อยนะครับสักบกินหลัง แต่เน้นหวก หวังว่าคงจะใส่ง่ายนะครับถ้ามันติดใส่ยากก็เอาเขียดเสริมเข้าไป โอเคครับแล้วคอยติดตามนะครับ งานนี่บ่เฮ้ย เบียร์ เดี๋ยวเมื่อไหร่ใส่น้ำตื้นๆเนาะมันต้องใส่น้ำลึกอะ เอาไปไอ้หัวใส่เอาได้ใส่เขียดนี่ เขียดย่อนด้วย ใส่เยอะหลายอย่าง
เกียดน่ะใส่นี่
หืม
นี่นี่ในเหวียงนี่นี่
โอ้ใส่อย่างนี้เหนียว
ว่าถึงเอ้ยฮะ
ไอ้ ห้าหลัง
เอาไปห้าหลังพอ
ใส่ก้นหลังแล้ว เอ้าก้อยนะเว้ยกี้คม
น้ำที่ใส่
ใส่นัก
มันจะโค้งอย่างนี้
เนี่ยไปใส่ตั้งน้ำตื้นนะ
ออกเป็นหัวมันอยู่ว่าที่ชอบ ขึ้นที่หัวมัน
นั่น เอาแล้วก็บ่า ปลานักเนอะจำนี่ครับ มันเขาเยอะมันเป็นเขียดเลยนี่ลองลูกเขียดมาเสริมนิดหน่อย เขียดเขาก็ใส่บกินหลังแล้วนะครับ หกหลังเอาละเสริมเข้าไป เน้นอีกหวก ในยันเฮ้ยปลาตีขนาดนักเลย มองนี่
เล่นจะเอาหางงอ
โอ้ยยุง
เหล็กสองขวด
ระดับเสียเอกอะ หางวัวแหลกเล่า
เออ
บรรยากาศยามแรง หนุ่มตัวเงา <coughs> ตะวันกะกาบแก้วพอดี เห็นนี่จุดเน้อใหม่นี่ร้อนน้ำแห้งแหมหน่อย สมุน
ไปเอาเหี่ยไปเอาเหี่ย
ไหน
ว่าจะกินเจ้าเนี่ย
ไหนบู๊
กลุ่มกลุ่มให้ห้องเหมียงไง
ว่าไปเลย
ที่แล้วเขามาแปลงห้องระบายน้ำลงห้อง
ช้าแวะมาเอวหากันแล้วครับให้กำลังใจ
ห้วย
<laughs> พูดเขาถ่ายอยู่โมงนี่นะวันนี้นะนี่ละ
จะเน็ต
ย้องมางขังไว้ละ ไม่ยะ
<laughs> ขังให้ตัวละ
มาอยู่นะ
เอาเอกาปลาตัวแรก
แต่ก็รอป่าออกบอด
ยุงมหาศาล ช่วงนี้ก็เงินไข้เลือดออกก็ยังระบาดอยู่เด้อ
ถ้าป่าบอยออกไปจะหลายตัว ออกไปจะหลาย
ต้องระมัดระวังยากันยุง
ไปยัง
ห้ามขาด
ป่าอย่างนั้น
ก็ป่าคาบขึ้นไปแบบ
<laughs> ไปนิดหน่อยซาอยู่นี่กำ เบียร์เหมาเหยื่อเติมมาหน่อยกัน
เอาเสบียงไปฮะ
ป่าตัวปอ เดี๋ยว
อยากกับมันเนี่ยอย่างว่าวางแผนหมดเห็นละอย่าเอาใส่ไปเห็นหน่อยกำได้
กันนี่สาวไปนี่
ก็เบ็ด30กินให้กูหลังยังได้น่ะ
ถ้าตี เฮ้ย มีบกเลย น้อยหวาน
ซา นี่จะไก่แต่ น่าจะออกไปทางซ้ายพี่น่ะ สงสัยเนี่ยเหตุตอดโอ้ล่างนี่เจ้ากระบะกระหล่ำกระหล่ำ ติดสักกำ มีตัววะ
นี่มันนิ่มผิวนะกันป้อมเปียะ ตาย
ตาย
ปุ่นอะตายบ้านมันอะดูมงกวางลำ
โอ้ไม่สิ่ง
จักพอ
ใจขัดใจ นี่พอแล้วเยี่ยมยัง เออ บ้าพอก็แล้ว โอ้แล้วก็ขอว่าเฮ้ย
ยัง
ไว้บนน่ะทำบนน่ะ
มันจะได้น่ะ
มันรู้หรอกะ ไอ้ว่ามันโดดไก่แต่ไก่ว่าโดดปุ่นทำหมู
ว้า แสดงว่า
เฮ้ย
ต้องเปลี่ยนยี่ห้ออะ
มาไปเลยตะขอ เนี่ย เครียดบ่เฮ้ย เครียดเครียดเครียด
เขียดดินไง ก็นึกว่าเขียดดิน
เยอะเครียดอย่างนี้นะ
โอ้ญี่ปุ่นนี่
กระสอบกระสอบ ถุงอะ ถุงกระสอบอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว มานี่
เอ๊ะนี่เครียดเนาะ
เครียดแหละ
ฮะ
นี่หวก
ว่าไปเลย โอ้กระสอบซุปนะ กระสอบซุปคนเนี่ย
คือ เจ็บว่ะ
นี่คือเครียดนะ ผมเนี่ย
หมานอีกับหมานปลาหมานมันอะ
เครียดเยอะ
เครียดอยู่ พอมัน ระยะสูง
หลังนี่เครียด ง่ายถึงหัวแล้วเครียดวัดตัว ใส่สลับกันอันกันตึงเครียดตึง
ตัวน้อยจัง ดะ ดะ ต้มใส่ อย่างก็ยำเต้า
แหละ เบียร์มันใส่น้ำตึก
นั่น ตายอ่องหัน
โอ้ย
ดู ปูยอกจน
ข้อยัง
ไปขว้างจะได้นะป่าเดี๋ยวไปแปลงห้า
ปูมันกิน โอ
ปลาร้า
้เดี๋ยวเอาไปกับไปขำกระสอบอยู่หัน บึ้สับบึ้งไหน เบียร์เป็นเน้นป่าน้อยนะครับเนอะ
ธรรมดามันเจ้า
<laughs> เจ้าหมอ
ป่าน้อยมันนัก ดู ป่าใหญ่มันกำลังมา ป่าใหญ่มันรับลูกควาย ใส่น้อย เอาตื่น มันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ <coughs> ตวงไว้ให้หน่อย <laughs> กันพลาด มันต้องไปดินโซนัก
แกะซุปกระสอบคนแหละ ลูกแกะกันย่าต่อ ซื้อเนาะ เม็ดสำรองเขามีเอามาด้วยอ่ะ
ไปได้เอามาอย่างฮะ
เอาเบ็ดใส่กระสอบไปตัวเหนือ
นี่เหรอเบ็ดสำรอง
เดี๋ยวน้ำไปหนึ่งหลัง
โอ้เอานี่ใส่ไปก่อน เพื่อความปลอดภัย
เดียวครบว่ะสั่งโคครบสายลีด ไฟแทรกจุดอะ
เขี้ยวคมเหลี่ยมมันยับก่อนอันตะกี้ ขนาดมียับมันกันงักงักงัก
สายลีด เอาเขี้ยวครบ อันเนี้ยไปเลยเดียว โอ้ยอุตส่าห์เอาตำไว้ทันแล้ว
กอ นี่กอ ปักหัว เราต้องมาลุ้นกำ บนเป็นแมงอะไร เออเว้ย เกาะก็เข้าเหีย
นั่น เพี้ยวดีๆอ่ะเกี่ยวเกาะเกาะเกาะปืน
มันจะเกี่ยว
หื
มันจะเกี่ยวปุ่นไปเกาะเข้าบนปุ่น
เกี่ยวอย่างนั้น
มีไหนอ่ะ มันพิ้วลำไปผมไปเข้าคุย
เสือเห็นต้องห่วง
<laughs> มันพิ้วไหวเลยสายน้ำมันอะ
360 360 องศา ไปหมดอ่ะ
เดี๋ยวจะเติร์ดปั้น อันนี้คิดอยู่เด้อ
ติดต่อ
โอ
โอ้ติดติดติ้ดติดอยู่
จะกอ เตรียมกระสอบตวงก่อน
ติดเนอนั่นไป นั่นไป
พออ่ะ
ง่าย
ดู โอ้อร่อย
กิมได้เอามาบ่เคย
จบ
มันจะไกลมันจะลึกนะ ดู
อ๋อ โหนี่แล้วนะ
ลืมกิมเลย เนาะ ติด
อ๋อก็ มันบีดอิ่มเดี๋ยวเหรอ
เออทำกัน
ใส่ก่อนใส่ก่อน
ลุกไปก่อน
<laughs> ได้
เอา
อันตราย เพราะว่ามันเหือกสุดท้ายมันอาจจะดิ้นแรง
งามแต่เฮ้ย
ดอก
ดูฮักไงกะ
คิวหักก้อย
ขั้วเอานี่
นะ โอ้ จอมพิษหูยุงเนี่ย <laughs> ตี
หันเลิดออกนอกปะเนี่ยต่อ
เหลี่ยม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 ไปนะ
โอ้ตั้งเพ่เฮ้ยน้ำผูกจะมาซ้ำงำกันเถอะ เอาถังไงมันเศร้าด้วยคือเบียร์ถังเปล่า ว่าแล้วก็ตัวมัน เอามีตัวนี้ก็ปะเถอะ
ใส่เดียวกันหมดเลย
ก็ทุกคน หวก
ดู
รอบแรก
ดู
ยังไง
ปาโถ
เนาะ
มันจะธรรมดานี่
โอ้ใส่ป่าเลี้ยงนั่น เดี๋ยว FC ก็บอกโอ้ป่าเลี้ยง <laughs> ป่าบอยหม้อ เหนื่อยเนอะ
ไปซื้อการ์ดไหนมา บอกกับเจียงแสนนี่ก็
เอาละครับ4 แต้มครับ ขังไว้ก่อนน้ำมันมีนะ
ยัง
น้ำขังไว้อะไรเพ่
ก็ถึงนี่น้ำใส่วัดนี่
ถ้าน้ำไหล
ป่าที่น้ำบอลก็บอลนี่ซ้ำ
ป่าคันนี้ดูมันกัน
ฮะ
ป่าจะคัน
ฮะ
โอ้โอเกียวไปเกิบได้เบ้ย
มันก็จะได้วักว่ะ ไม่ได้วักปะไอ้ฮะ
เนาะตามนี้ก็เลอะพอเหรอเบ็ดอะ
ฮะ เฮ้ยยากไปโอ้ยยังอ่ะจำไป
เอาใจเย็นครับรอบหน้าไปรุ่นกันต่อครับ ไปรอบนี้4 ทุ่มเดี๋ยวหน่อยรอกันเบี้ยว่า ที่แรกตั้งใจว่าจะเก็บเบ็ดคืนนี้เนาะไอ้เบี้ยว่าผมเจ้าเต้อวะเสียดาย
เดี๋ยวไปแกงบ้านเขาเรียกเอก หอมแล้ว
เสียเอกอีก
แต่ก็ แข่งง้อคนนี้เป็นวัดเป็นอา
แข่งเยอะเย้ยมันนั่นนะ
ใจเบ็ดกระสอบ หมานหายหมด ไม่ละไหนนี่
ปุ่นอ่ะ
เนาะ ตากไว้หลุมนะ
พอกป่าเอาขวางงั้นเลย
ขึ้นมา
กระสอบ
เนี่ย
ไหน
แม่
มันขาว
กินไว้บอลเนี่ย
ฮะ
หยอกเขาเหรอ
อ๋อ
ไม่จักกอ
อ๋อโอ้ย
ตำพริกเอาโละหน่อยเฮ้ย
ไอ้น้อยที่ว่า
โอ้ถ้ามีบอลน่ะปล่อยนี่ปัด ถึงหน้าเมษามานี่ กิโล180อร่อยเลยนี่ เกาหลี
เอ๊ะกิน เดี๋ยวรอบดึก โซนมันนี่ ใจเย็น ปลูกมันนะเนาะเจ้าเนาะกี่โมงนี่
ป่าตื่นโทรหาแล้ว
<laughs>
โทรศัพท์ด่วน
โอ้หาแน่เลย นะ
เกียดตัวเป็นโลบ่
ป่าเขาเขียดสูสีกัน ตัวเท่าเดียวกันเนี่ยนะ
เกียดตัวเป็นโลน่ะ
เออหมดต้องแล้ว
เอา
<laughs> เวีย
ปึงกับมันดิ้นบัดใดดู
อุ้ม
กระด้างหมดมึง
เครียดเวียนะ
เดี๋ยวมันจะตาย เขาต้องรักษาชีวิตของมันไว้ เดี๋ยวต้องเอาไปปั๊มหัวใจทำ
CPR
CPR เป่าก้น
ไว้สำรอง เสียบ
มานี่ จุจุ จุจุ หนูมา เฮ้ย
อยู่เนอะ อยู่เนอะ
ไข่แน่
ไข่แน่ เออ งามอยู่
น่ะ เอาเหรอ มันอ้วนอย่า หันอี้นี่ยังมีกับขีดปลายอยู่นี่ โถ ปะโถ ปะโถ
อยู่ในตื้นเนาะ
อะโถ
โอ้ย เนี่ยก็ล่มก็ล่มได้ยินเจ้า
เนี่ย อนาคตของชาติ นะ เปิ้นยังลืมน่ะ นั่นพอ แล้วก็มันจะหลุดมือนะ ตัวน้อยนะ
ตัวใหญ่ลูกพะเลิศเลย
จะกอ
ไหน เดี๋ยว ไหน
จะกอ
นั่งกันนะเฮ้ย
ไหน
ไหนวะ ไหน จะกอ เห็นว่า ใส่กอ ไม่ละกะ ปอ เรียกกระใจ กันเบ็ดอยู่ในบู้เว้ย โอ้ ข้ามมา ใส่ลายเป้ ข้ามมาลายเป้เว้ย
แข็งวนเลย
แอคชั่น
อ๋อ
ใส่ลายเป้
ตี
ข้ามมาลายเป้
เนี่ยหันกอ ดู ดู ดู
ไปเดียด ไปเดียด กระเสิร์ตบอกไปเดียด ก็เลยอุ้มมันก่อน
อ๋อ
อุ้มมันก่อน
ผม แฮ่
นั่น หวานแล้วนะ
มันจุ่มจะได้อุ้ม
ไม่ใช่ติดบดีนะ แล้ว
มันไม่มีเงี้ยง
ฮะ
นี่
เงี้ยงไหน
ก็เงี้ยงต้องเนี่ย เนี่ย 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 มันพอละ
เออ
ไปมีให้เกาะมันยังน่ะ
เปลี่ยน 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 เปลี่ยนสาย
เอ้ย
โอ้ บ่เคย
เนี่ย จึงบอกว่า เออ
มัด ก็มีเบ็ด อย่างนี้มันเปลี่ยน มัด เอาของเบ็ดมาแท้
มัดเบ็ดตรงใส่เบ็ดตัวเอง
ใส่แว่นให้กูกำหนอ เปลี่ยน เปลี่ยนสาย โอ้ เสียดายเฮ้ย
โตนี่ใส่ปะน่ะ ยังมีไง สี ลูกอุ้ย ได้กำสักตัว ลิ้นใหญ่ก็บ่ได้กัน หัว เอ้ย
ผิดพลาดผิดพลาด อันนี้มันเที่ยวคนมานะ ขอเบ็ดมันดี ขนาดมัดไม้เส้งนะครับ ออกงานแต่ละครั้งต้องมัดไม้ตลอด
ใหญ่รูดหมดหน่อย เฮ้ย
ไป ขึ้นไปบนเลย
เฮ้ย
ได้เนาะ
น้อย เดี๋ยวก็เออ เดี๋ยวก็เออ อย่างนี้เด้อ
ด้วยแต่เออ
ขนาดนักอะ
รูดทั้งหมด
แปลกเหรอ ติดเลยนะ มันแบบอยู่
ขอมนี่เนี่ย
มันกินข้าวมันเลิก
หัวเขาจัดงามเลย
อันนี้เหมาะอยู่ฮะ โดนออกซิเจน หนึ่งแต้ม
งามเนาะ ใช่ งาม
ดูไป สองตัวสามตัวเนาะ
สี่
สี่ตัวกัน
สอง มันบอกเขียดอยู่ในต้องฮะหน่อยเนี่ยอะ
โอ้
สาม
ป่วยกะดีป่วยให้พวกเธอนี่เนี่ย
เดี๋ยวพวกเอาไปปล่อยบ้านเบียมีบ่
อ๋อ
สี่ แหม
เฮ้ย พอแล้ว มาตรงไหนแล้ว
สี่ตัว
เอาใส่รอบแรก เดี๋ยวขอเบ็ดต้องเปลี่ยนใหม่ละ
ฮะ
ได้ยินนะเนาะ
ของผมไม่เจ้าไอ้เน็ต
ใช่ งามๆ นั่นน่ะ
เอาไปเก็บเลยครับ ผมเจ้า
ใช่เหมาะแน่เนี่ย
ว่ากันกำ
ใช่ ขายดีด้วยนะ ขายดีด้วยนะ
โอ้ย
หอย หอยเขาเก็บ
ราคาตลาดอย่าน้อย ตลาดชอบ ปลาไส้นี่
เออ แม่เคยได้สี่ห้าตัวโล เนี่ย
พอได้สี่ห้าตัวเนี่ย แม่เขาได้ตัวสักกิโลสอง
เออ นั่นนะ
คนเท่าสับปะรี
เย็นน้อยหมีกะ เอาต้มเป็ด เอาตัวใหญ่ๆ ไปขาย
นี่แล้ว
มันใหญ่ล่ำเลย
เอาละครับ เดี๋ยวเก็บของละ แล้วพวกพระเจ้าเขาว่ากันกำนะครับ
แม่เคยได้หมกต้มเป็ด
โอเค ไอ้น้อย เดี๋ยวพวกเอิ้นหากันเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณอยู่ด้วยกูเป็นกิม
พอ ผักกาดไปได้กินหน่อยดอก
ขาด
ว่าเหี่ยวหมด
ขาด
อันนี้หลวงรัด ผักกาดตุ้งปุ้นหนา
ขาดหลวงรัด
วังเขียวนะนี่นะ ก็เอาไปตัวเองเด้อเฮ้ย อย่างน้อยก็พริกแดง
ไป
นี่
พักผ่อนครับ พวกพระเจ้ามาปะกันกำนะครับ
เสียบไฟเอา ตากแดดอยู่ที่ดี
โอเค
นี่นะ
ใส่ในรถมันกะ กำนอกนี่กันลืมหมด
เอาตากแดดนี่
น้อยเดี๋ยวผมมาเอิ้นหากันเด้อ เออ โอเค มาซ้ำอยู่ เจ้านี่ติดจอยาวนะครับ <laughs> มาละ เป็นเบียร์เขา
หมาหล่นนี่ก็ลุ่ม
<laughs> อารมณ์นี่ก็ลุ่มๆ หมานุ่นนี่มาน่ะ
ข้างใน เฮ้ย
รับก็ม้วนเนี่ยนะ ลุ้นกันพอครับตอนเจ้า ลุ้นกันพอแต่คืนพลาดไปจัดหลาย ขอเบ็ด ก็มหู
นี่หลังแรก
ฮะ หายวิทย์
ตายอ่องปุ่น
ตายก็
ตาย
มาแค่นี้
ใจเซาะ ตัวจะงามอ่ะ ดู
ดู
โอ้ ใหม่อยู่
กินดึกแต่ละป่า
ปลากินดึก
ต้องหัวค่ำนี่บ่จินี่นะ หลังนี่นะ โอ้
โอ้
ดู ได้กินยัง เอาไปแหล่
ย่าง
ย่าง
นึ่ง เหมือนเดิม
ดุด โอ้ย โอ้ย
อีหวก เนี่ย
ใหญ่เลย อีหวกน้อย โอ้ โอ้ ปุ่นมีปัญหาเนี่ย เฮ้ย ตรงขนาด โอ้ย นิดนึง ลืมนะ ให้นี่เบี้ยวรู้จักกัน
อือหือ
เนี่ย คนบ้านไหนวะ
ปะแดง
ฮะ
ปะแดงไง
แก นี่เบียร์ใส่ตรงนี้หลังอยู่ไปขึ้น
หมด
อ่ะ หมดพอดีเจ้านี่ หมายนี่คงจะไม่ได้มาแล้วครับ <laughs> เจ้าคนขาง เดี๋ยวเขาก็หูเนาะ มันเหมือนแต่ยังใช้เลย ไอ้เชียงลุงอะใส่เต็มที่ เจ้านี้ได้กับปลาตาย <laughs> คือปลาตัวน้อย <laughs> โอเค ผมเป็นอย่างเดียวหาใหม่ๆ เลอะที่ใส่เบ็ดนะครับ
ตีมีพันไหลอยู่
<laughs> โอเคครับ วันนี้ขอบคุณไอ้เบียร์ครับผม
ครับผม
ขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามครับ หลังจากตะคืนผลงานไม่ใช่ธรรมดา นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามทางช่องชีวิตคนบ้านนอก ช่องชีวิตคนบ้านนอก FC
งามอยู่
จะได้มันตายนะ ตายไหมเนาะ
ตายไหมอยู่ ย่างเอา
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ครับ